สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เรียนสวัสดีท่านคณาจารย์นะคะ รวมไปถึงพี่ๆทุกท่านนะคะ รวมไปถึงผู้ประกอบการนะคะ ทุกท่านด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการเตรียมตัว เข้าสู่ตลาดแรงงานค่ะ ในวันศุกร์ที่ 14 มีนาคม และวันเสาร์ที่ 15 มีนาคม 2568 ค่ะ ต้องบอกว่ากิจกรรมของเรานะคะ จัดขึ้น 2 วันเลยทีเดียวค่ะ
เรียนท่านคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับ ท่านคณาจารย์นะครับประธานหลักสูตรนะครับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ตลอดรวมทั้ง ท่านวิทยากรนะครับ จากสถานประกอบการต่างๆนะครับที่ให้เกียรติกับทางคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับในการเข้ามา ร่วมกิจกรรมนะครับเตรียมความพร้อมเข้าสู่ตลาดแรงงานของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
ให้ความสำคัญเนื่องจากว่า คณะของเรามีหลักสูตรกว่า 10 หลักสูตร เรามีนักศึกษาประมาณ 3,500 คนนะครับถือเป็น
ว่ากิจกรรมวันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆค่ะ
มองกล้องเลยนะคะอันหนึ่ง
2 3
ท่านผู้แทนจากสถานประกอบการด้วยกัน 5 ท่านนะคะ ซึ่งมีทั้งตัวแทนจากภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ ที่จะมาตอบคำถามในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ตลาดแรงงาน
มาจากสำนักงานเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกาญจนาแก้วธนงนะคะ มาจากโลตัสสงขลานะคะ ตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายภูกิจสุนทรวิจิตรครับ เป็นประธานบริษัทกิ่งใจจำกัดครับ
สวัสดีครับ ผมเค้กนะครับณัฐพงษ์กำเนิดทองนะครับ ผู้จัดการฝ่ายบุคคล โรงแรมเดอะเบสอินเวชั่นนะครับวันนี้มีความยินดีอย่าง
ส่วนของความยั่งยืนก็ feel จะคล้ายๆ CSR ค่ะ แต่ว่าของเราจะเป็น โครงการในระยะยาวที่จะมีแผน
งานไหนที่พอจะ support หรือว่าเป็นไปในทิศทางไหนที่พวกเราเนี่ยมีโอกาสจะเข้าไปทำงานได้บ้างไหมคะ
งานประชาสัมพันธ์งานตลาด
ประชาสัมพันธ์งานตลาด
ใช่ค่ะงานสิทธิประโยชน์งานที่ดูแลเกี่ยวกับผู้ประกอบการที่อยู่ด้านใน แล้วก็ทีนี้พี่
คณาจารย์ ทุกหลักสูตรนะครับของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์และที่สำคัญนะครับพวกเราครับนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ถือว่าเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะครับที่อาจารย์อยากจะให้พวกเรา มาร่วมนะครับเพื่อได้เห็นศักยภาพของตัวเองว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในจุดไหนถ้าจะไปสอบกพ.นะครับมาฟังทริคนะครับมาฟังเทคนิคดีๆจากท่านวิทยากรซึ่งวิทยากรคนนี้นะครับพวกเราเป็นวิทยากรที่ไปอบรมให้กับนักศึกษาจากทุกมหาวิทยาลัยทั่วประเทศมาแล้วนะครับอาจารย์เห็นซึ่งศักยภาพก็ดึงอาจารย์มานะครับ